สวัสดีค่ะ ธนภัทร เสถียรวงศานะคะ เป็น Direct Project Sales จากทาง BenQ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอตัวกระดานอัจฉริยะจากทาง BenQ รุ่น BenQ Board Pro RP03 Series ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปชมว่าตัวกระดานรุ่นนี้นะคะ มีความอัจฉริยะ มีความพิเศษ และก็ตอบโจทย์เกี่ยวกับยุคสมัยที่เป็นดิจิทัลปัจจุบันอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีมาพูดถึงเกี่ยวกับ 4 หัวข้อหลักๆ เกี่ยวกับตัวจอกระดานอัจฉริยะรุ่น RP03 Series นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ตัวกระดานอัจฉริยะเนี่ยเรามีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 65 75 แล้วก็ 86 นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมหรือว่าขนาดของห้องเรียนแต่ละห้องเลยค่ะ ก็คุณครูสามารถนำไปเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าห้องเรียนเนี่ยเหมาะสมเกี่ยวกับแต่ละขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะลำโพงที่เราให้มานะคะ ก็คือจะเป็น 16 วัตต์จำนวน 2 ตัวเลย นอกจากนี้เรายังมีตัวซับวูเฟอร์ 16 วัตต์อีก 1 ตัวนะคะ แล้วตัวลำโพงเนี่ยเราได้เอาไปเข้า lab test จนได้ Dolby Certificate มาด้วยค่ะ ดังนั้นไม่ว่าคุณครูจะเล่นในส่วนของ listening test หรือว่าจะเปิด movie ให้นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับโหมดให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนในช่วงนั้นได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ หน้าจอของทาง BenQ เนี่ยทุกอย่างนะคะจะเป็น resolution 4K หรือว่าความละเอียดอยู่ที่ 4K นั่นเอง ดังนั้นเวลาการเล่น presentation หรือว่าเปิดไฟล์วิดีโอต่างๆนะคะ ทุกอย่างก็จะออกมาเป็น 4K หมดเลยค่ะ ดังนั้นจะให้ภาพที่คมชัดและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางหน้าจอของทาง BenQ เนี่ยเรายังถูก coat ด้วยสารที่เรียกว่า antimicrobial นะคะ หรือว่าช่วยลดแบคทีเรีย หรือว่าจุลินทรีย์ที่อยู่บนหน้าจอนะคะ ดังนั้นมันจะช่วยให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยสะอาดปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลามาสัมผัสหน้าจอนะคะ แต่นอกจากตัวหน้าจอแล้วเนี่ยตัวปากกาที่ทาง BenQ เราให้มานะคะ ก็ยังเป็นในส่วนของตัว Germ Resistant เหมือนกัน และก็ตัวรีโมทนะคะก็เป็น Germ Resistant เหมือนกันค่ะ ทุกอย่างของตัวหน้าจอนะคะจะเป็น Germ Resistant หมดเลยค่ะ ในส่วนของตัว Air Ionizer ตรงนี้นะคะ จะช่วยในการปรับสมดุลเกี่ยวกับคุณภาพอากาศในภายในห้องเรียนค่ะ มันจะปล่อยประจุไฟฟ้าลบออกมาทำให้อากาศภายในห้องเรียนสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณภาพอากาศที่ตัวจอสามารถวัดได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ ค่า PM 2.5 ค่า PM 10 นะคะทำให้คุณครูสามารถดูได้ว่าวันนี้คุณภาพอากาศเป็นอย่างไร อาจจะปรับคุณภาพของห้องเรียนนะคะ ให้เหมาะสมกับคุณภาพอากาศภายในห้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเปิดกระจกให้นักเรียน หรือว่าให้นักเรียนออกไปพักสัก 5 นาที 10 นาทีค่อยกลับเข้ามาเรียนต่อค่ะ นอกจากที่ตัวรุ่น RP03 Series เรา provide ในส่วนของตัว Air Quality Sensor มาให้กับ Air Ionizer มาให้ที่ช่วยในการดูคุณภาพอากาศภายในห้องเรียนแล้วนั้นนะคะ ทาง BenQ เรายังห่วงสุขภาพของนักเรียนในเรื่องทางดวงตาด้วยค่ะ ตัวจอ RP03 Series ของเรานะคะ มีในส่วนของตัว Eye Care Technology ขึ้นมาให้ด้วย อย่างแรกเลยจะเป็นในส่วนของตัว Low Blue Light Technology ค่ะ หรือว่าหน้าจอที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะคะ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Flicker Free ค่ะ ก็คือด้วยช่วยลดการกระพริบของหน้าจอ ส่วนอันที่ 3 ก็คือจะเป็น Anti Glare ก็คือช่วยลดการสะท้อนจากแสงไฟ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟในห้องเรียน หรือว่าแสงแดดจากข้างนอกนะคะ 3 อย่างเนี่ยก็คือจะช่วยในการที่ให้นักเรียนถนอมสายตามากยิ่งขึ้น และก็ไม่มีอายุขัยของดวงตาที่สั้นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อมานะคะ หน้าจอของทาง BenQ เนี่ยแล้วก็ตัวเครื่องของทาง BenQ ทั้งหมด เราได้ในส่วนของตัว Certificate ที่เรียกว่า IP5X Dust Proof ค่ะ เพราะว่า ด้านหลังของตัวจอนะคะ จุดจอยต่างๆเนี่ยเราจะเชื่อมเป็นแผ่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นฝุ่นผมหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ จะไม่สามารถเข้าไปทำลายในส่วนฮาร์ดแวร์ด้านใน ดังนั้นอายุการใช้งานของตัวจอเนี่ยมันจะนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่หน้าจอเรามีตัว NFC sensor นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้มีตัวอย่างมาทำให้ดูนะคะ เพียงแค่คุณครูมีบัตรประจำตัวของคุณครูนะคะ แตะเข้าไปที่หน้าเครื่องได้เลย โอเคค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ คุณครูก็จะสามารถล็อกอินเข้ากับ Account ส่วนตัวของคุณครูได้ shortcut ที่คุณครูตั้งไว้นะคะ ก็สามารถหยิบเลือกมาใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้เพิ่มความสะดวกสบายในการเรียนการสอนได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาเข้า File Manager นะคะ สามารถ sync กับตัว Cloud Storage ที่คุณครูนะคะ เชื่อมต่อไว้ได้เลยค่ะ เวลาทำการเรียนการสอนก็แค่คลิกเข้าไปในไฟล์ที่คุณครูต้องการจะใช้ทำการเรียนการสอน แล้วก็สามารถเปิดสอนนักเรียนได้เลยค่ะ ตัวจอของทาง BenQ นะคะ ก็จะมีระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Android เวอร์ชัน11 นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ RAM 8 GB ROM 64 GB ค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอน การขีดเขียน หรือว่าเปิดสไลด์ต่างๆนะคะ จะรวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์ที่คุณครูอยู่ในยุคดิจิทัลมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวจอรุ่น RP03 Series ของทาง BenQ นะคะ เรามี provide ในส่วนของตัวไมโครโฟนจำนวน 8 ตัวนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเด็กนักเรียนจะนั่งอยู่มุมไหนของห้องนะคะ สามารถโต้ตอบกับคุณครูที่อยู่ใน conference หรือว่านักเรียนเกิดบางทีต้องเรียนที่บ้านก็สามารถโต้ตอบกับคุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนได้เลยค่ะ ทาง BenQ เนี่ยเรา provide ตัว Front I/O มาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย อย่างแรกเลยค่ะก็จะเป็น USB 3.0 นะคะ 2 พอร์ต สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ข้างนอกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเว็บแคมด้านนอก หรือว่าจะเป็น USB flash drive หรือว่าเป็น external hard disk ปกตินะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลย ข้างๆตรงนี้นะคะ เรายังมีในส่วนของตัวไมโครโฟน in ด้วยค่ะ ถ้าสมมติคุณครูมีไมโครโฟนที่อยากจะใช้นะคะ สามารถนำมาปลั๊กเสียบได้เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวพอร์ตที่เรียกว่า HDMI นะคะ ตัวพอร์ตอันเนี้ยก็สามารถนำไปเชื่อมกับตัวอุปกรณ์ device ข้างนอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มี HDMI นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแท็บเล็ตต่างๆที่มี HDMI สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ข้างๆพอร์ต HDMI นะคะ จะเป็นพอร์ตที่เรียกว่า Touch Port ค่ะ เมื่อเสียบ HDMI กับ Touch Port เข้าไปด้วยกันนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยจะสามารถทำการเป็น two way control ได้ สามารถ control back กลับมาที่อุปกรณ์ของคุณครูได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวพอร์ตสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัว USB Type C ค่ะ ตัวพอร์ตนี้เราก็ provide มาให้สำหรับอุปกรณ์ชนิดใหม่ๆ โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ iPad หรือว่าอุปกรณ์ device ที่มี Type C นะคะ Type C เพียงเส้นเดียวเนี่ยสามารถเสียบเข้ากับอุปกรณ์นั้นได้เลย แล้วก็สามารถ share screen ขึ้นมา สามารถ touch back กลับมาได้เลยค่ะ